สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับและแล้ว EP นี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ EP YoungTrips Young Talk นะครับ EP Young Talk เนี่ยเราจะมาพูดคุยวิเคราะห์หรือว่าพูดถึงประเด็นต่างๆบนสังคมออนไลน์หรือว่าข่าวสารที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะตอนนี้ของวงการยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น2ล้อหรือ4ล้อเราก็จะเอาประเด็นพวกนั้นแหละมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลย ADV 350 นะครับทางเราเนี่ยจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังว่ามีอะไรดีและก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปดูกันในคลิปเลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับตามที่ผมได้บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่าวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเจาะประเด็นไปดูแต่ละจุดเลยว่า ADV 350 ที่กำลังจะเข้าบ้านเราเนี่ย มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับแล้วมีจุดไหนน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับแต่ละจุดเลยว่า แต่ละจุดเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ADV 350 นะครับคันนี้เป็น Adventure Scooter นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honda นะครับและเร็วๆนี้นะครับเปิดตัวที่ประเทศไทยบ้านเราแน่นอนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ ADV 350 เนี่ยณตอนเนี้ยเป็นกระแสอย่างร้อนแรงนะครับในวงการโซเชียลบ้านเรานะครับ มีการเดาคาดเดากันว่ามันจะมาโฉมนู้นโฉมนี้และแล้ววันนี้นะครับมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Honda นะครับ เราได้เห็นโฉมจริงๆของเขาแล้ว ไม่ว่าจะในข่าวต่างประเทศหรือว่า เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับเขาก็ทำการเปิดตัวเผยโฉมเรียบร้อยแล้วและบางประเทศ เริ่มที่จะเตรียมตัววางขายแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านเรานะครับณวันนี้ยังไม่มี เผยโฉมมาให้เห็นตัวจริงๆนะครับ ทางเรานะครับYoungTripsนะครับ จัดไปครับผม พาเพื่อนๆรีวิวก่อนใครเลยนะครับรีวิวอย่างละเอียดแต่ละจุดนะครับว่า แต่ละจุดเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยจุดข้อแตกต่างจาก Forza 350 ยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจุดแรกเลยนะครับก็คือชุดไฟหน้าหรือว่า ชุดหน้าของเจ้า ADV 350 นะครับผม ชุดหน้าของ ADV 350 นะครับถ้าเราดูเพียงผิวเผินเนี่ยเขาก็จะหน้าตาคล้ายคลึงกับ ADV 150 นะครับแต่ทางตัว 350 เนี่ยเขาจะมีขนาด รูปร่างที่ใหญ่กว่านะครับในมิติของความกว้างและความสูงนะครับ เรามาดูไฟหน้านะครับไฟหน้าเขาเป็น Full LED นะครับคำว่า Full LED คือเขาเป็นไฟ LED เต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว 3 อย่างนี้เป็น LED ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีเป็นหลอดไฟฮาโลเจนหรือว่าหลอดที่ว่าร้อนๆอุ่นๆแล้วนะครับ ก็จะเป็น Full LED พังยากแน่นอน แล้วก็แสงพุ่งชัดเจนแน่นอนครับผม ถัดมานะครับจากไฟหน้านะครับ เรามาดูเรื่องชิวหน้า ชิวหน้านะครับทาง ADV 350 เดิมๆนะครับ เขาจะให้ชิวที่มีขนาดปานกลางนะครับ ไม่สั้นไปแล้วก็ไม่สูงไปนะครับ ซึ่งการปรับนะครับในรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นปรับด้วยมือนะครับ ง่ายและสะดวกรวดเร็วนะครับผม แล้วก็เป็นการตัดเทคโนโลยีให้มันเหมาะสมกับความเป็น Adventure Scooter นะครับผม ถัดมานะครับ เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือการ์ดแฮนด์นะครับ ก็คือเด่นมาแต่ไกลเลย การ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับ ตัวทางทีมงานYoungTripsไม่ฟันธงนะครับว่า เมื่อ ADV 350 เข้ามาในไทยเนี่ย ทาง Honda เนี่ยเขาจะใส่มาให้ หรือว่า จะเป็นของเสริมของแต่งในอนาคตถัดไปนะครับ การ์ดแฮนด์ตัวนี้นะครับ พูดถึงในเชิงการเดินทางนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยมีอยู่มากมายเลย ยกตัวอย่างมาอย่างหนึ่งนะครับ คือการบังลมนะครับ เช่นเราไปขับในสภาวะแวดล้อมที่มันเป็นอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำอย่างเงี้ย ปลายมือของเพื่อนๆเนี่ยจะเย็นมากๆเลยนะครับ เวลาขับในอากาศหนาวๆเนี่ย ซึ่งการ์ดแฮนด์ตัวนี้มีหน้าที่ในการป้องกันลมหนาวที่จะมาปะทะกับปลายมือปลายนิ้วเรานะครับ ช่วยให้เราเนี่ยไม่เย็นจนเกินไปนะครับสำหรับปลายมือ ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่มีประโยชน์มากนะครับ ในส่วนนี้ มาถัดมาเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับชุดหน้าก็คือเข็มไมล์นะครับ เข็มไมล์ของเจ้า ADV 350 นี้นะครับ เป็นระบบ Full Digital System นะครับ ก็คือเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ ไม่มีระบบแอนะล็อกหรือว่าเข็ม เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ เท่าที่เพื่อนๆเห็นในรูปเลยนะครับ ก็หน้าตาก็สวยงามนะครับผม ก็จะมีการแสดง วัดรอบความเร็ว เกณฑ์น้ำมัน มีจับ trip A trip B มีนาฬิกา ก็คือทั่วไปเลย นะครับ อยู่ในจอเดียวเลย ถือว่าครบครันและสวยงามเหมาะสมกับลุคของ ADV นะครับ ถัดลงมาจากเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็น Handlebar นะครับ เป็น handlebar ที่เราเรียกกันติดปากว่า handlebar เนี่ยแหละ ก็จะเป็น handlebar นะครับ สไตล์ Adventure นะครับ ก็จะดูลุยๆหน่อย จะไม่ต้องมีอะไรมาครอบให้มันดูหรูหราอะไรมากนะครับ เป็นสไตล์ลุยๆเลย เฟี้ยวนะครับ ลงมาอีกนิดนึง เพื่อนๆก็จะเห็น เบ้า keyless นะครับ หรือว่าเบ้าบิดกุญแจเนี่ย ก็จะเหมือนกับทาง Forza 350 นะครับ เป็นระบบ keyless นะครับ ก็ไม่ต้องพกกุญแจเป็นดอกๆ พกแต่รีโมท keyless ไป เพื่อนๆไปถึงก็บิดใช้งานได้เลย โดยข้างๆของเบ้ากุญแจเนี่ย เขาจะมี ทางปุ่มนะครับเป็นปุ่มเปิดเบาะและปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันนะครับเหมือนกับทาง Forza 350 เป๊ะๆเลยนะครับสำหรับระบบนี้ถัดไปนะครับหลังจากที่เราดูชุดหน้าชุดบนไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเสริมเล็กๆน้อยๆสำหรับชุดหน้านะครับนี่เลยครับฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ผมพูดถึงคือเจ้าเกะหน้าของทาง ADV 350 นะครับ ซึ่งเขามีเกะหน้าสำหรับเก็บของนะครับชั่วคราวนะครับไม่ว่าจะเก็บมือถือถุงมือหน้ากากแมสอนามัยอะไรก็ว่าไปนะครับ ทางเก๊ะช่องเก็บของก็ ไม่ต่างจาก Forza 350 มากนะครับซึ่งเขาจะมีแหล่งจ่ายไฟหรือว่ารู USB สำหรับชาร์จมือถือนะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ทาง Honda ก็ ไม่ขาดตกบกพร่องอีกแล้วนะครับถือว่าเยี่ยมนะครับผมโอเคครับหลังจากที่เราดูชุดหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเรือนไมล์ต่างๆนานาชุดแฮนด์อะไรอย่างนี้นะครับเรามาดูชุดข้างหลังบ้างนะครับตัวถังข้างหลังนะครับก็จะมีจับหลังนะครับที่เราสังเกตเห็นมันจะมีรู2รูซึ่งคนที่ขับ Forza จะทราบกันดีนะครับว่ารู2รูเนี่ยมันเอาไว้ยึดแหลกหลังเพื่อจะติดตั้งกล่องหลังนะครับ ทาง Honda ก็เล็งเห็นในจุดนี้นะครับเพราะว่า สไตล์ของ ADV ก็คือการเดินทางนั่นเองเขาก็ไม่ได้ละเลยหรือว่าลืมในจุดนี้นะครับที่จะทำรูน็อตเพื่อที่จะติดตั้งแหลกแล้วก็ติดตั้งกล่องหลังนะครับผมส่วนตัวเบาะนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะ1ตอนยาวนะครับแต่มีการแบ่งระดับ2ชั้นนะครับสำหรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนนะครับผู้ขับขี่เนี่ยจะอยู่ระดับที่ต่ำกว่านะครับส่วนผู้ซ้อนจะอยู่ในระดับที่สูงกว่านะครับ ซึ่งผู้ขับขี่เนี่ยจะมีแอบมีการพิงหลังเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นกิมมิคเล็กๆที่เขาใส่มาให้นะครับ และหนังของเบาะนะครับมีการเล่นลายนะครับมีการเย็บลายเป็นตัว X นะครับสลับ2สีนะครับสีดำและสีเทานะครับถือว่าสวยงาม พูดถึงในตัวเบาะเนี่ยก็ไม่ค่อยแตกต่างจากทาง Forza 350 สักเท่าไหร่นะครับดีไซน์คล้ายๆกันใกล้เคียงกันแค่มีการเล่นลายส่วนเว้าส่วนโค้งต่างกันเล็กน้อยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆสังเกตในรูปนี้นะครับตัวถังด้านข้างนะครับก็จะมีการติดโลโก้นะครับ ADV 350 นะครับอย่างชัดเจนเลย ถือว่าสวยงามมากนะครับสำหรับชุดหลังนะครับ อ่ะหลังจากชุดหลังแล้วเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายดีกว่า ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับตัวไฟท้ายนี้นะครับเป็นระบบ Full System นะครับ LED นะครับเป็น LED Full System หรือว่าเราเรียกรวมๆว่ารถคันนี้นะครับ ADV 350 เนี่ยเป็นระบบ LED Full System ได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเป็นระบบ LED ทั้งหมดนะครับ มาดูไฟท้ายไฟท้ายเป็น LED ทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกนะครับ3ไฟนี้เป็น LED ทั้งหมดนะครับส่วนไฟเบรกนะครับเขาจะไปอยู่ตรงแถวบังโคลนท้ายนะครับอยู่เหนือกับป้ายทะเบียนเล็กน้อยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ก็จะมีดีไซน์คล้ายๆกับรุ่นพี่ทั้ง2รุ่นที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับถือว่าสวยงามนะครับเข้ากับความเป็น ADV นะครับผม หลังจากที่เราดูรายละเอียดโดยรวมรอบคันของเจ้า ADV ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะครับ นี่เลยครับไฮไลท์ของเจ้า ADV นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกดูช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อ ระบบเบรก ระบบโช้คอัพนะครับ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ โช้คอัพหน้านะครับ โช้คอัพหน้าของเขานะครับ เป็นระบบ upside down เลยนะ โช้คอัพหน้าของเขานะครับ เป็นระบบ upside down หรือว่าเราเรียกกันอีกติดปากอีกอย่างหนึ่งว่าโช้คหัวกลับนะครับผม โช้คหัวกลับนี้นะครับของทาง ADV นะครับ จะมีแกนโช้คที่ใหญ่กว่าทาง Forza 350 แน่นอนนะครับ 1 เลยแกนโช้คใหญ่กว่า 2 เลยกระบอกโช้คเขามีการเล่นลายปัดเงาสีทองนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับทาง Forza และอีกหนึ่งจุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นสังเกตดีๆเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นการปั๊มตายี่ห้อตัวนูนนะครับของทางโชว่านะครับ ซึ่งทาง Forza 350 เนี่ยไม่มี มีแหละแต่มันอยู่ข้างในเพื่อนๆต้องมุดดูถึงจะเห็นนะครับ ไม่ได้โชว์ใครแน่นอน แต่ตัวนี้นะครับ ADV 350 นะครับ เห็นชัดเจนนะครับว่ามีการใช้โช้คหน้าของโชว่านะครับผม ถือว่า สวยงามมากนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นระบบเบรกของเขานะครับ เป็นเบรกของทางนิชชินนะครับ เป็นเบรก2 pot นะครับ มาพร้อมกับจานเดี่ยวนะครับ ขนาด 256มิลลิเมตรนะครับ มาควบคู่กับระบบอัจฉริยะ ABS นะครับ ส่วนล้อที่ใช้เนี่ยจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตลายแม็กเนี่ย เขาจะใช้แม็กคนละแม็กกับ Forza นะครับ ลายเขาก็จะเป็นลายใหม่และ ดูเป็นสไตล์กลิ่นอายวิบากกว่านะครับผม ส่วนเรื่องยางเขาจะมาพร้อมกับยางขนาด 120/70 R15 นะครับ เป็นยางกึ่งลุยนะครับ จะขับในเมืองบนทางถนนลาดยางก็ได้ หรือว่าจะไปลุยลูกรัง ลุยหินคุก ลุยโคลนลุยอะไรก็น่าจะไม่มีปัญหามากนะครับ ดูจากลายดอกยางแล้ว ถือว่ารองรับสำหรับ adventure นะครับ เยี่ยมนะครับผมสำหรับช่วงล่างชุดหน้า เดี๋ยวถัดมานะครับ เราไปดูช่วงล่างชุดหลังนะครับผม ช่วงล่างชุดหลังนี้นะครับ เขาจะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้วนะครับ พร้อมกับยาง 140/70 R14 นะครับ แบบกึ่งลุยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไป จะขับในเมืองก็ได้ จะลุยก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับช่วงล่างข้างหลังนะครับ ก็ไม่ต่างจากระบบช่วงล่างข้างหน้าสักเท่าไหร่นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกของ Nissin เช่นเดียวกันนะครับ เป็นระบบดิสเบรกนะครับ ขนาด 240 มิลลิเมตรนะครับ มาพร้อมกับระบบอัจฉริยะ ABS เช่นเดียวกันนะครับ และเจ้านี่นะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับโช้คหลังนะครับ เป็นโช้คจากทางโชว่านะครับ เป็นโช้คคู่ ระบบแก๊สนะครับ มี sub tank ในตัวนะครับ ถือว่าสวยงามมากนะครับ เป็นโช้คสปริงดำ มี sub tank สีเทาบรอนซ์นะครับ และมีการปั๊มตัวนูนว่าโชว่าอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งทางตัวผมเองเนี่ยที่ขับ Forza 350 เนี่ยอิจฉามากๆนะครับสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองเจ้า ADV 350 ครับ พวกคุณเนี่ยได้โช้คที่แบบโคตรสวยเลย เดิมๆก็สวยเลย ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับ ถ้าใครจะเอาไปแต่งและจะทิ้งโช้คเดิมขายทิ้งนะครับ บอกผมเลยเดี๋ยวผมซื้อต่อมาใส่ <laughs> ถือว่าสวยงามมากๆนะครับผม โอเคครับ โดยรวมของระบบช่วงล่างของชุดหลังก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาง เป็นแม็กลายใหม่ เป็นโช้คแบบมี sub tank จากโชว่า ถือว่าแบบคุ้มค่ามากๆนะครับ ต่อมาเรามาดูหัวใจหลักของเจ้า ADV 350 นะครับ คือเครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Honda ADV 350 นะครับ ใช้เครื่องยนต์ ESP Plus นะครับ จากทาง Honda นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลย 1 ลูกสูบขนาด 330 cc นะครับ Single Overhead Camshaft นะครับ เป็นแคมเดียว 4 จังหวะ 4 วาล์วนะครับ ระบบระบายความร้อนเนี่ย ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ พละกำลังสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 28.83 แรงม้านะครับ ถือว่าใช้ได้นะ เอาเรื่องอยู่สำหรับรถเดิมนะครับ ที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 31.5 นิวตันเมตร ที่ 5,250 รอบต่อนาทีนะครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ CVT นะครับ ด้วยระบบสายพานทั่วไปเนี่ยแหละ เป็นเหมือน PCX เป็นเหมือน Forza 350 ทั่วไป เป็น CVT สายพานนะครับ เจ้าเครื่องยนต์ที่ใช้งานใน ADV 350 เนี่ย สามารถพูดได้เลยนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ Forza 350 ทุกประการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคตรงไหนเนี่ย เอามาเทียบกันเนี่ยล้วนเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเลย เครื่องเดียวกันแค่เปลี่ยนโฉมนะครับผม แล้วจากประสบการณ์ตรงของผมนะสำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมนิยามได้ 2 พยางค์เลย โคตรแรงนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมสำหรับเครื่องนี้ ซื้อไปเถอะครับ คุ้ม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ เป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือที่เก็บสัมภาระใต้เบาะนะครับ ที่เก็บสัมภาระใต้เบาะเนี่ย พูดไปได้เลยอย่างเต็มปากนะครับ ว่าเท่ากับ Forza 350 สามารถใส่หมวกเต็มใบได้ 2 ใบ มีพื้นที่เป๊ะๆเลยเท่ากันเลย ผมดูจากลักษณะเนี่ย เหมือนทาง Honda เนี่ยเขายก U-Box ของ Forza เนี่ยมาใส่ใน ADV เลย รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆ 100% เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ผมเนี่ยไปทริปไปอะไรเงี้ย โอ้โห เสื้อผ้าอะไรใส่ได้เต็มเต็มพิกัดเลย ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับช่องเก็บของประมาณนี้กับรถราคาประมาณนี้ และเครื่องที่โคตรแรงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคากันว่าสงวนราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และเพื่อนๆเนี่ยต้องเตรียมเงินเท่าไหร่นะครับ ในการเป็นเจ้าของของเจ้า ADV 350 คันนี้นะครับผม เรื่องราคานะครับ ราคาวางจำหน่ายของเจ้า ADV 350 นะครับ คาดว่าจะสูงกว่าทาง Honda Forza 350 ในบ้านเรานะครับราวๆประมาณ 100 บาท เอ้ย พูดผิดนะครับ ราวๆประมาณ 10,000 บาทนะครับ เนื่องจากการประเมินนะครับของเราเนี่ย กับสิ่งที่เขาให้เพิ่มมาเนี่ย ไม่ว่าจะโช้คหัวกลับ เรือนไมล์ดิจิตอลดีไซน์ใหม่ ระบบนู่นระบบนี่นะครับ ระบบช่วงล่างแม็กไลน์ใหม่ โช้คหลังแบบมี sub tank นะครับ เราคาดว่านะครับ น่าจะแพงกว่า Forza 350 เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ แต่เอาจริงๆ น่าจะไม่เกินประมาณ ตีไปว่าไม่เกิน190,000แน่นอน 170,000 180,000 190,000อยู่ประมาณนี้ เพื่อนๆเตรียมเงินไว้เลย190,000เนี่ย เอาไปซื้อรถ ถ้ามันมาถูกกว่า190,000มา180,000 170,000ไปปลายๆเงี้ยเพื่อนๆก็จะมีเงินเหลือ เพื่อนๆทำอะไรได้บ้าง เอาไปไล่ Kevlar เปลี่ยนเบาะใหม่อะไรตามใจเพื่อนๆเลย ติดกองหลังติดสปอตไลท์สำหรับสาย touring สำหรับสายทัวร์ซิ่งก็ไล่ Kevlar เปลี่ยนชิวหน้า เอากระจกออกอะไรก็ว่าไปตามแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ก็สรุปได้ว่าราคาเนี่ยโดยประมาณเนี่ยน่าจะแพงกว่า Forza 350 บ้านเราเนี่ยเล็กน้อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆต้องรอนะครับ ทาง Honda AP ประเทศไทยเนี่ย ทำการเปิดเผยราคาและ ประกาศวางจำหน่ายนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนปี 2022 แน่นอน และรถรุ่นนี้นะครับ ผมแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดๆนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มีความสูงเนี่ย ของตัวรถเนี่ยน้อยกว่า Forza 350 อยู่ 2 มิลลิเมตรนะครับ 2 มิลลิเมตรนะครับ นิดเดียวมากๆ ซึ่งทาง Honda Forza 350 เนี่ยมีความสูงเนี่ยห่างจากพื้นเนี่ยอยู่ประมาณ 147 มิลลิเมตรนะครับ และ ทาง ADV 350 นะครับ มีความสูงเนี่ยห่างจากพื้นเนี่ยประมาณ 145 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งห่างกันนิดเดียว บางคนมองว่าความสูงมันสูงกว่ามันเตี้ยกว่า ผมบอกเลยว่าเตี้ยกว่า Forza 2 มิล 2 มิลก็แค่เศษเล็บอะครับ นิดเดียว ตีไปว่าเท่ากันก็ได้ครับผมสำหรับ 2 รุ่นนี้ อ่ะ สรุปนะครับ Honda ADV 350 และ Forza 350 ฟันธงไม่ได้นะครับ ว่าอะไรดีกว่า อะไรสวยกว่า อะไรดูซิ่งกว่า อะไรดูลุยกว่า ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับทางเพื่อนๆตัดสินใจเลยนะครับ ทางทีมงาน YoungTrips และตัวผมเองนะ หวังว่าวิดีโออันนี้นะครับ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจของทางเพื่อนๆได้ดีนะครับ เพราะว่าทางเราเนี่ยพยายามหาข้อมูลมาให้ละเอียดมากที่สุดแล้ว ส่วนเรื่อง บางคนสงสัยว่าจะมีระบบบลูทูธไหม ทางเราไม่ได้พูดถึง เพราะว่า เราไม่กล้าฟันธงนะครับ ว่าทางประเทศไทยเนี่ยเขาจะเอาระบบบลูทูธมาใส่ในตัวแรกเลย อาจจะเป็นตัว minor change อะไรก็ว่าไปที่จะใส่ฟังก์ชันเสริมเข้ามา เราก็ไม่ได้พูดถึงในส่วนนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนๆเองว่าเพื่อนๆน่ะ ถูกใจใน Honda ADV 350 หรือเปล่านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ได้เลย สอบถามมาได้เลยนะครับ ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝากไปกดไลค์กดติดตาม เพจ Facebook นะครับ YoungTrips นะครับ มีข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับยานยนต์มาให้เพื่อนๆตลอดทั้งปีนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อีกรอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเรานะครับ YoungTrips นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ติดตามดีๆนะครับ EP หน้า เราอาจจะไม่ Young Talk แล้วนะ เราอาจจะออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ คอยติดตามว่าจะเป็น big trip หรือว่าทริปเล็กๆนะครับ เจอกันในช่อง YoungTrips ครับ สวัสดีครับผม